กฎหมายจราจรใหม่เริ่มแล้ว คุณรู้หรือยัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเหมือนไม่มีสาระครับ วันนี้อาจจะมาน่าคิดเครียดสักนิดนึงครับ เพราะเรามาในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ใช้รถ แล้วก็มีกฎหมายใหม่ออกมาเยอะแยะมากมายครับ แล้วแต่ละอันก็มาสะเทือนจิตใจพวกเราทั้งนั้นนะครับ แต่ก็แน่นอนล่ะครับ เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ต้องเคารพการใช้กฎหมายเหล่านั้น เรามาคุยถึงเรื่องนี้ก่อนดีกว่าครับเข้ามาดูผมนะครับ กด subscribe หรือยังครับ ใน YouTube นะครับ YouTube Channel ครับ เข้ากด subscribe ครับ ใน Facebook ก็กดตุ่มถูกใจติดเป้งให้พวกเราด้วย ติดตามติดตามพวกเราด้วยนะครับ สืบเนื่องจากวันที่ ห้า กันยายน สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาครับ มีกฎหมายจราจรใหม่ออกมาเยอะแยะมากมาย บางอันโอ้โหตีแผ่ข่าวหน้าหนึ่ง ออกมาหลายข้อด้วยกันและรู้ไหมครับว่าแต่ละอันมีโทษนะ ทั้งปรับมากขึ้นและบางอันจำคุก และบางอันทั้งปล้ำทั้งจับเฮ้ยทั้งปรับทั้งจำเฮ้ยทั้งจำทั้งปรับเฮ้ยนั่นแหละครับเยอะแยะมากมายเลย และท่านรู้หรือยังครับ ถ้าหากว่าท่านทำผิดกฎหมายในส่วนไหน และจะโดนจับโดนปรับเท่าไหร่กันบ้าง วันนี้ครับผมจะมาบอกว่าเขามีอะไรออกมาใหม่ๆกันบ้างครับ มาถึงข้อแรกก่อนเลยนะครับ และข้อนี้ผมว่าทุกๆคนอาจจะเป็นนะครับ เผลอๆขับรถแบบเพลินๆเผลอเหยียบคันเร่งหนักๆไปเป็นแน่นอนครับ และนี่คือการขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดครับ จากเดิมปรับ หนึ่งพัน กฎหมายใหม่ปรับ สี่พัน นะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นท่านรู้หรือยังครับว่าแต่ละที่อะครับ กฎหมายควบคุมไม่เหมือนกัน บางที่ให้ใช้ความเร็วไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ บางที่ใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และบางที่ใช้ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และในบางที่ที่เดียวกันต่างเลนกันก็ใช้ความเร็วที่แตกต่างกันด้วยเช่นกัน เอาละครับ ผมคงจะอาจจะไม่ขยายความหรอกนะครับ ว่าแต่ละที่มันต้องขับยังไงกันบ้าง สังเกตจากป้ายแล้วกันครับ และณปัจจุบันกล้องหรือว่าเทคโนโลยีของทางตำรวจที่เป็นตำรวจจราจรนะครับ บอกเลยนะ ชัดมาก ซูมเนี่ยเห็นยันคนนั่งข้างเลย และที่สำคัญกว่านั้น ผมเกมคุณตำรวจแล้ว คุณตำรวจช่วยมาเกมแทนผมได้ไหม เวลาผมไปกับใครสักคนหนึ่งและคุณส่งจดหมายมาที่บ้าน แล้วรถผมทุกคันฟิล์มใสทุกคันเลยครับ ขอบคุณครับคุณตำรวจครับ ก่อนที่จะส่งมาที่บ้านเบอร์หน้าคนข้างๆสักนิดนึงได้ไหมฮะ นี่เกมมาสองรอบแล้วนะครับ ไอ้ปรับ สี่พัน โอเค เราอาจจะผ่อนจ่ายหรือทยอยจ่ายได้นะครับ แต่ตอนเคลียร์ที่บ้านนะครับ กี่บาทก็ต้องจ่ายนะครับ โอ้ไม่คุ้มเลยนะครับ อันต่อมาครับที่จะต้องเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ มันเป็นการผิดกฎหมายแน่นอน คือการฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงครับว่าง่ายๆภาษาพวกเราเองเรียกว่าผ่าไฟแดงนะครับ จากเดิมเคยปรับ หนึ่งพัน ณ ปัจจุบันปรับเป็น สี่พัน นะครับ แต่อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาครับ ส่วนใหญ่ที่เราดูจากคลิปวิดีโอในหลายๆแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ตก็ตามนะครับ การผ่าไฟแดงอันนี้โอ้โห เชื่อไหมครับว่าเสียหายทั้งสองฝั่งและที่สำคัญคนอื่นที่เขามาทางไฟเขียวดีๆครับเขาก็ไม่รู้เรื่องกับเราด้วยและเขาต้องโดนเราซวยด้วยจากไอ้คนที่ไม่มีวินัยฉันอยากจะรีบไปเห็นไฟเหลืองเป็นไฟเขียวนั่นแหละครับมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้แหละฮะอันเนี้ยผมเห็นด้วยเลยและอีกเรื่องนึงครับอันนี้ผมก็เห็นด้วยครับในการที่ปรับเพิ่มขึ้นครับไม่หยุดให้ทางสำหรับคนที่ข้ามทางม้าลายครับการข้ามถนนของคนไทยมีอยู่สองประเภทครับคือข้ามสะพานลอยเนาะแล้วก็ข้ามทางม้าลายครับไอ้ข้ามทางม้าลายเนี่ยครับมันมีหลายเหตุการณ์มากที่ออกข่าวไปล่าสุดก็เป็นคุณหมอใช่ไหมครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณหมอด้วยนะครับที่จะต้องมาเสียชีวิตในการข้ามทางม้าลายที่ตัวเองมีสิทธิ์ใช้อยู่แล้วแต่ก็จะมีคนบางประเภทที่ฉันก็มาฉันก็ไม่ได้มองอะไรหรอกเปิดเพลงฟังขับรถไปไม่เห็นอะไรตรงนั้นไฟดงไฟแดงก็ไม่เห็นก็ซัดกันต้มตั้มตุ้มตั้มและไม่ใช่แค่เคสเดียวนะครับที่เกิดขึ้นมันอาจจะเป็นเคสแรกๆหรือเป็นเคสที่ดังครับที่ออกข่าวครับแต่มีหลายเคสต่อหลายเคสมากการข้ามทางม้าลายแล้วเจอรถประเภทนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับเข้าในเขตชุมชนหรือว่าไปเจอทางม้าลายอย่างน้อยๆครับสายตาเรามองไปข้างหน้าอยู่แล้วโฟกัสสักนิดหนึ่งครับว่ามีคนข้ามหรือไม่ข้ามถ้าหากว่ามีคนข้ามหรือคนกำลังจะข้ามให้ทางเขาสักนิดนึงครับผมว่าอันนี้ไม่ต้องคุยที่เรื่องกฎหมายคุยที่เรื่องมารยาทผมว่าดีครับและคุณรู้หรือไม่ครับถ้าหากว่ามีสะพานลอยแล้วคุณเดินข้ามข้างล่างและถ้าหากว่าคุณโดนรถชนคุณเองนะครับอาจจะเป็นผู้ที่ผิดและต้องรับผิดชอบความเสียหายนี้ให้กับรถยนต์คันนั้นด้วยนะครับเราเคยทำคลิปนี้ไว้นะครับลองย้อนดูได้นะครับขับรถย้อนศรครับจากเดิมปรับห้าร้อยณปัจจุบันปรับ สองพัน แล้วนะครับบ้านฉันเนี่ยอยู่ตรงที่กลับรถแค่นี้คุณจะให้ฉันไปกลับอีกสองกิโลหรือยังไงก็ใช่ฮะมันก็ต้องตามนั้นนะฮะถ้าสมมติคุณย้อนกลับไปแล้วคุณกลับรถแล้วมีรถมาชนคุณคุณจะไปบอกคุณเนี่ยโอ้ยก็ทางมันโล่งๆฉันก็ไม่ได้มองไอ้คนขับมาฝั่งนู้นซวยนะครับไปชนคุณอีกฉะนั้นครับถ้าหากว่าเรารู้แล้วว่าที่กลับรถมันไกลมีสองวิธีให้เลือกครับระหว่างหนึ่งเราขับรถมันไกลหน่อยเพื่อความปลอดภัยและกลับรถไม่มีใครปรับด้วยครับกับวิธีที่สองครับซื้อบ้านใหม่ใกล้ที่กลับรถเข้าไปอีกครับผมว่าวิธีนี้ช่วยได้นะครับ มาถึงเรื่องไม่สวมหมวกกันน็อกครับอยากโชว์ความหล่อความสวยเอาได้ฮะตำรวจให้โชว์ได้เลยครับจากเดิมปรับห้าร้อยครับกฎหมายใหม่ไม่ใส่หมวกกันน็อกครับปรับ สองพัน ครับ <laughs> แน่นอนแหละคนขับมอเตอร์ไซค์อย่างพวกเรานะเอาจริงๆผมเองก็มีขับเหมือนกันมอเตอร์ไซค์แล้วก็ใส่ครับใส่ไว้เลยครับกันอยู่สองอย่างครับหนึ่งกันหัวเราไปฟาดกับถนนครับหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นครับอย่างที่สองครับกันตำรวจครับ อันนี้ช่วยได้ครับแต่ข้อเสียของการใส่หมวกกันน็อกนะครับห้ามใส่หมวกกันน็อกเวลาเล่นไพ่ดัมมี่เพราะว่ามันจะกันน็อกครับ ครับ ไปถึงข้อต่อไปดีกว่านะครับอันนี้ไม่หาครับตัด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 ข้อต่อไปเลยนะฮะไม่รัดเข็มขัดนิรภัยครับอ่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ปัญหาระดับชาติครับต้องคุยแบบนี้นะครับรถเนี่ยครับในสมัยอดีตนะครับมันไม่มีกฎหมายนี้เนาะรถในสมัยเก่าก็อาจจะถูกยกเว้นไว้ได้แต่ถ้าหากว่ารถคันไหนที่ผลิตออกมาจากโรงงานแล้วมีเข็มขัดนิรภัยนะครับทุกคันทุกคนต้องคาดนะครับอันนี้สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าเบาะหลังนะครับณปัจจุบันมีกฎหมายบังคับแล้วนะครับจากเดิมครับปรับห้าร้อยครับจากห้าร้อยเป็น สองพัน ครับยังไงคาดไว้หน่อยครับผมแนะนำวิธีคาดเข็มขัดแบบง่ายที่สุดเลยนะครับคือคาดไว้ที่หลังเราก่อนครับเจอตำรวจก็เอามาคล้องหัวคาดไว้ <laughs> ได้ไหมครับ <laughs> เป็นการลักไก่ไม่ได้พี่คาดไปเลยพี่อึดอัดหน่อยแต่ปลอดภัยผมเข้าใจแหละผมก็เป็นคนอ้วนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าการคาดเข็มขัดมันดูอึดอัดนะครับแต่ว่าคาดไปเถอะครับปลอดภัยเพราะผมเห็นหลายๆเคสนะครับเวลาเจอแรงกระแทกนะครับบางทีคอหักบ้างบางทีกระเด็นออกมานอกรถบ้างผมว่าคาดเถอะครับยังไงเวลาเกิดอะไรขึ้นไม่หลุดไปไหนฮะเขาเก็บได้ในรถไม่ต้องมาตามหานะครับผมว่าวิธีนี้ดีนะฮะและข้อนี้นะครับเป็นการเพิ่มโทษสำหรับคนที่ขับรถแล้วไม่คำนึงถึงความปลอดภัยกับผู้อื่นว่าง่ายๆก็คือคุณจะขับเร็วๆมุดซ้ายมุดขวาปาดหน้าอะไรก็ตามนะครับมันมีความอันตรายต่อผู้ร่วมใช้ทางอันนี้เป็นกฎหมายนะครับถ้าหากว่าคุณฝ่าฝืนหรือทำผิดนะครับมีโทษปรับนะครับและไม่ใช่โทษปรับธรรมดานะครับมีโทษถึงจำคุกด้วยนะครับหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับมีโทษจำคุกหนึ่งปีและปรับ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทตามนั้นนะครับปลอดภัยดีกว่าเชื่อผมสิ นักดื่มทุกท่านครับทัศนาดีๆครับจับหูครับมองตาผมครับข้อต่อไปเป็นกฎหมายเมาแล้วขับครับเพิ่มโทษสูงมากแต่ก็ควรนะเอาจริงนะผมว่าอุบัติเหตุในประเทศไทยอ่ะสูงสูงเลยอ่ะก็มาจากเมาแล้วขับไปเลยครับแล้ววัดอะไรครับว่าเมาหรือไม่เมาแล้วขับได้หรือขับไม่ได้ครับห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปอันนี้กฎหมายไทยถือว่าเมาแล้วนะครับแต่ก็จะต้องไปคุยกันว่าอ่าเมามากไม่เมาไม่มากอะไรยังไงเท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันครับเป็นดุลยพินิจของทางทั้งคุณตำรวจด้วยแล้วก็ทางศาลท่านด้วยว่าจะพิจารณาท่านยังไงครับแต่กฎหมายกำหนดออกมาแล้วนะครับถ้าหากว่าคุณเมาแล้วขับมีโทษจำคุกหนึ่งปีและปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทในกรณีครั้งแรกนะครับย้ำว่าในกรณีครั้งแรกนะครับและถ้าหากว่าคุณทำผิดซ้ำภายในสองปีนับตั้งแต่ครั้งแรกที่โดนจับสมมุติปีใหม่เลยปีใหม่เลยสองห้าหกหกฉันโดนจับครั้งที่หนึ่งคุณจะมีโอกาสแก้ตัวอีกทีนะครับนู่นนะครับสองห้าหกเก้าครับว่าง่ายๆสองปีเต็มนะครับคุณถึงจะรอดตรงนี้แต่ถ้าภายในสองปีคุณยังทำซ้ำอีกแล้วก็คุณจะโดนปรับนะครับ ห้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับไม่ใช่ ห้าพัน แล้วนะ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทและมีโทษจำคุกด้วยนะครับไม่เกินสองปีครับจริงๆแล้วกินได้ครับผมเองก็เป็นคนทานเหล้าคนหนึ่งเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่ชอบปาร์ตี้สังสรรค์เพื่อนเต็มเหมือนกันเป๊ะเลยครับพี่แต่มันมีข้อดีของเทคโนโลยีสมัยนี้ครับมันมีทั้งอะไรนะ Uber Line Man ใช่ไหมที่มันจะแบบสามารถมาขับรถเราได้หรือ Grab หรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพิ่มความปลอดภัยคุณไม่ต้องคิดหรอกครับตัดเรื่องการโดนจับไปก่อนเลยถ้าหากว่าคุณขับรถเองเสียแค่ว่ารถของคุณมูลค่า ห้าแสน พอหากว่าคุณเมาแล้วขับแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่ต้องถึงคดีความครับถ้าหากว่าคุณเป็นอะไรไปขึ้นมาการเมาครั้งนั้นของคุณคุ้มไหมครับถ้าหากว่าต้องเรียก ยูดิ้ง ไอได Grab นู่นนี่นั่นสักเจ็ดร้อยบาทคุ้มไหมครับ สมมุติว่ารถคุณชนไม่หนักอาชนแค่ไฟหน้าข้างเดียวแตกแล้วก็นั่นสัก สามพัน ยูดิ้งเริ่มถูกหรือยังครับเจ็ดร้อย คุ้มกว่าไหมครับแต่ถ้าในมุมกลับกันเลยครับถ้าหากว่าคุณขับไปแล้วไปชนใครสักคนหนึ่งแล้วเสียชีวิตขึ้นมาโทษไม่ใช่แค่สองปีแล้วนะครับโอ้โหคุณโดนหลายกระทงทั้งเมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนู่นนั่นไม่ต้องรออุทธรณ์เลยครับติดแน่ๆครับอันนี้ของจริงครับไปนอนในคุกแน่นอนครับคราวนี้คำถามต่อมาครับไอ้พวกสิ่งอำนวยความสะดวกที่เรียกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่มันคุ้มแล้วหรือยังล่ะครับเอาให้ตัวเองกลับถึงบ้านผมว่าเส้นชัยของคนกินเหล้าคือการตื่นมาและปลอดภัยครับผมเชื่อแบบนั้นครับผม วัยรุ่นครับกฎหมายไทยต่อมาครับที่ต้องพูดคำว่าวัยรุ่นครับเพราะว่าก็เป็นวัยคึกคะนองนะครับผมเองก็เคยผ่านวัยนั้นมาก็ไม่เถียงนะต้องมีต้องมีบ้างแหละครับแต่พอมันมาถึงยุคนี้อะไรหลายอย่างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับสิ่งที่มันเปลี่ยนไปคือตัวผมเองมีความคิดมากขึ้นมีทัศนคติที่ดีขึ้นมีวัยวุฒิที่มากขึ้นมีคุณวุฒิที่มากขึ้นเลยทำให้มองกลับไปย้อนถึงสมัยนั้นเฮ้ยมันเสี่ยงต่อผู้คนมากๆนะครับและที่ผมกำลังจะพูดอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือการแข่งรถในทางหรือการมั่วสุมกันเพื่อที่จะแข่งรถครับอ่ะนี่แหละครับวัยรุ่นครับฟังครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ครับกฎหมายที่จะเพิ่มโทษในการแข่งรถในทางครับข้อแรกเขาบอกว่ารวมกลุ่มมั่วสุมในทางหรือสถานที่สาธารณะใกล้ทางตั้งแต่ห้าคันขึ้นไปจะมีฐานความผิดคือพยายามแข่งรถหากมีพฤติกรรมดังนี้มีนัดหมายเพื่อแข่งรถกันมาก่อนรถที่รวมกลุ่มมีการดัดแปลงปรับแต่งรถที่มีสภาพไม่ถูกต้องตามกฎหมายมีพฤติกรรมที่แสดงให้เห็นว่าจะแข่งรถในทางต้องระวางโทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทางจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับไว้ง่ายครับมีความเสี่ยงล้วนเลยครับแต่ก็น่าเห็นใจกับกลุ่มขับรถต่างๆนะครับในกลุ่มหรือว่าคลับของรถยี่ห้อต่างๆก็น่าเห็นใจครับเพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่ฟังดูแล้วก็อาจจะแบบอยู่ครึ่งๆกลางๆนะครับว่าแบบอ้าวฉันไปแค่รวมไปเจอเพื่อนได้ไหม บางทีมันก็คุยกันยากนะครับก็ทางที่ดียังไงก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าคุณตำรวจก็น่าจะเข้าใจและเราก็คงจะไม่เข้าใจคุณตำรวจในทุกเรื่องนะครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าคุณจะไปรวมกันก็พยายามอย่าทำให้เป็นเป็นสุ่มเสี่ยงในการที่ต้องออกไปแข่งรถกันเลยครับเช่นเบิ้ลท่อดังๆออกเอียดบ้างยกล้อบ้างอะไรก็แล้วแต่แบบนี้ครับผมว่าเป็นพฤติกรรมที่เลิกทำดีกว่าครับผมว่ามันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงที่ทำให้คุณตำรวจคิดได้ว่าคุณอาจจะออกไปแข่งในทางก็ได้นะครับข้อที่สองครับผู้จัดและโฆษณาประกาศชักชวนให้มีการแข่งรถมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวงเล็บด้วยนะครับว่าแข่งรถในทางนะครับไม่ใช่ว่าแข่งรถในสนามนะเว้ยข้อสามครับร้านแต่งรถที่ได้แต่งรถไปใช้แข่งต้องรับโทษในฐานะผู้สนับสนุนคือระวางโทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทางมันเป็นกฎหมายที่ผมเองทัศนะส่วนตัวนะครับนี่คือความเห็นส่วนตัวจริงๆนะครับผมเคยมีความเห็นกับกฎหมายข้อนี้สักนิดนึงอาจจะเห็นต่างกันหลายๆคนโอเคถ้าเจ้าหน้าที่มาดูอาจจะแบบมีข้อโต้แย้งกับผมหลายๆอย่างครับแต่วันนี้ผมมีทัศนะแค่นี้เองนะครับผิดถูกผมไม่รู้แต่ผมความคิดเห็นส่วนตัวว่าในเซเว่นยังขายไพ่เลยครับและคุณเก็บภาษีด้วยบางที่ขายป้ายไฮโลสูงต่ำเอียวต่ำสูงต่ำหกสี่เอียวเป็นป้ายเลยครับและมีกระบอกมีลูกเต๋ามีที่ครอบครบเลยครับคำถามต่อมาครับไอ้ไพ่เหล่านั้นนะครับเขาเอาไปทำอะไรครับโดยส่วนใหญ่ครับ คุณตำรวจครับ เอาไปดูดวงนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เอาไปเล่นครับเพื่อการพนันครับคำถามต่อมาครับโอเคครับไพ่อาจจะเอาไปดูดวงก็ได้ครับแล้วแต่ยิปซีที่ไหนว่ากันไปแต่ไอ้ป้ายไฮโลกับอุปกรณ์ไฮโลนะครับที่ขายกันอย่างถูกกฎหมายนะครับเข้าไปใช้ทำอะไรฮะ เป็นการแสดงเหรอครับ ส่วนใหญ่ก็เอาไปเล่นการพนันก็ผิดอยู่ดี คำถามต่อมาครับเวลาที่ไปจับการพนันนะครับทำไมถึงไม่จับคนที่จำหน่ายไพ่ด้วยล่ะครับ เวลาจับไฮโลครับทำไมถึงไม่ไปจับคนที่จำหน่ายไฮโลด้วยล่ะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมกำลังมองว่ามันอยู่ที่ว่าใครเอาไปใช้ทำอะไรมากกว่าครับ ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ มีดเนี่ย ไปแทงคนตาย คนขายมีความผิดด้วยหรือไม่ ฉะนั้นรถที่มัน modify ออกมาครับบางคันนะเขาต้องการเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นครับเพื่อให้มันตอบสนองในแรงต้นในแรงปลายบางคนต้องเอารถคันนี้เพื่อขึ้นเขาครับบางคนต้องเอารถคันนี้ครับเพื่อตะลุยขนของหนักๆในแรงต้นอะไรก็ว่ากันไปครับผมก็เลยแบบ งงๆกับกฎหมายนี้จริงๆนะครับแต่ก็โอเคแหละครับในเมื่อเราเกิดเป็นประชาชนคนไทยก็ต้องยอมรับกับมันนะครับว่ากฎหมายนี้มีจริงๆดังนั้นอู่ไหนที่จะทำรถออกมาก็มีข้อควรระวังสักนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวจริงๆนะครับ กฎหมายใหม่ออกมาครับเรื่องรถกระบะแคปครับโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์กันให้หนาหูเลยครับลงข่าวหน้าหนึ่งด้วยท่านตำรวจใหญ่ก็ออกมาแถลงข่าวนี่นะห้ามนั่งในแคปนะนั่งไม่ได้นะเว้ยมันอันตรายเพราะมันเป็นที่เก็บของเท่านั้นถ้าคุณจะนั่งได้ต้องเป็นรถส่วนบุคคลเจ็ดที่นั่งถ้าหากว่าเป็นกระบะก็กระบะสี่ประตูถ้าหากว่าเป็นรถก็เป็นรถเก๋งทั่วไปโอ้โหหลายอย่างต่อหลายอย่างมากเลยครับกับอันนี้นะครับกับข้อหานี้เอาอย่างนี้แล้วกันครับผมอ่านตามกฎหมายเลยนะครับผู้ขับขี่ผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยในที่นั่งตอนหน้ากรณีกระบะสองตอนมีผู้โดยสารตอนหลังต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยหากฝ่าฝืนไม่รัดเข็มขัดต้องโทษระหว่าง สองพัน บาทครับอันนี้คือในรถกระบะสี่ประตูนะครับมันก็เป็นกฎหมายใหม่ที่ออกมาเพื่อความปลอดภัยจริงๆนะครับเอาจริงแล้วแคปไม่ได้มีไว้นั่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้ฝากกด subscribe ในช่อง DCAR Channel ใน YouTube ครับแล้วฝากกดติดตามในเพจของพวกเราด้วยครับเราเป็นโชว์รูมขายรถนะครับมีรถสวยๆให้เลือกเพียบเลยถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ฝากแชร์พวกเราด้วยนะครับและนี่คือรายการเหมือนไม่มีสาระก่อนจากกันไปขอทิ้งเรื่องกระบะเรื่องหนึ่งนิดนึงได้ปะนิดเดียวเท่านั้นสั้นๆครับห้ามนั่งในแคปห้ามนั่งหลังกระบะแต่ตอนจับกูขึ้นรถตำรวจให้กูใส่กุญแจมือและนั่งหลังกระบะเสือกไม่จับตัวเองสวัสดีครับ กูว่าหลังจากนี้ต่อไปคนที่โดนจับเนี่ยเป็นกูแล้ว กูดูแล้ว
ทิ้งได้เยี่ยมาก
เออ